พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านจะเป็นผู้นำคนสุดท้ายที่ชื่อประยุทธ์ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ท่านเข้ามาไม่มีพ่อแม่ที่ไหนตั้งชื่อลูกว่าชื่อประยุทธ์เลย ท่านทำผิดฐานหนีภาษีตามกฎหมายประมวลรัษฎากร มีโทษจำคุก มีโทษตามมาตรา 37 ทวินะคะ มีโทษจำคุกพร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม ดิฉันฟังแล้วก็สงสัยมานานแล้วค่ะว่าที่เรียกกันว่าบิ๊กนั่นบิ๊กนี่นี่ท่านมีอะไรบิ๊กกันคะ ดิฉันนะคะมาจากพรรคการเมืองที่ยึดในเรื่องหลักการของคนเท่ากันดิฉันไม่ทราบว่าจะมีใครบิ๊กไปกว่ากันได้นะคะดิฉันอยากจะตั้งฉายาให้ท่านใหม่ท่านเป็นนายกเต่าค่ะไม่ใช่นายกอีเหนาแต่ท่านเป็นเต่าเต่าที่คอยหดหัวอยู่ในกระดองค่ะ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำผิดกฎหมายประมวลรัษฎากรหนีภาษีมีโทษจำคุก 2. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำผิดประมวลกฎหมายปปช. รับทรัพย์สินใดเกินกว่า 3,000 บาทมีโทษทั้งจำทั้งปรับ 3. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีพฤติกรรมพิรุธปกปิดข้อมูลส่วนตัวเพื่อหนีการตรวจสอบรวมทั้งมีพฤติกรรมเข้าข่ายให้ข้อมูลเท็จต่อศาลรัฐธรรมนูญ ดิฉันจะไล่เรียงไปเรื่อยๆนะคะข้อหาจากเบาไปหาหนักแต่จะไม่มีการกระชับพื้นที่แล้วก็ไม่มีเขตกระสุนจริงเหมือนใครบางคนนะคะ ท่านประธานคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารอดจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะคะเมื่อวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมาแต่อย่าเพิ่งดีใจไปครั้งนี้ดิฉันคิดว่าไม่รอดค่ะ การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่2ธันวาที่ผ่านมานะคะอาจจะหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบกรณีนั้นเป็นการวินิจฉัยเฉพาะนะคะ เฉพาะประเด็นการขาดคุณสมบัติจากตำแหน่งนายกเพียงประเด็นเดียวเท่านั้นเรามีกฎหมายอยู่หลาย เรามีศาลอยู่หลายศาลนะคะแต่ละศาลก็จะมีขอบเขตอำนาจต่างๆกันไปค่ะ ความผิดในกฎหมายประมวลรัษฎากรหนีภาษีและความผิดในกฎหมายปปช.อยู่นอกเหนือจากขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญงานนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญช่วยอะไรท่านไม่ได้แล้วก็มาตรา 44 ไม่มีแล้วนะคะท่านขาดตัวช่วยไปเยอะมากค่ะ ดิฉันฟังแล้วก็สงสัยมานานแล้วค่ะว่าที่เรียกกันว่าบิ๊กนั่นบิ๊กนี่นี่ท่านมีอะไรบิ๊กกันคะ ดิฉันนะคะมาจากพรรคการเมืองที่ยึดในเรื่องหลักการของคนเท่ากันดิฉันไม่ทราบว่าจะมีใครบิ๊กไปกว่ากันได้นะคะในหนังสือของคุณวาสนานานุ่วมที่ระบุว่าพลเอกประยุทธ์อยู่บ้านเลขที่702ในกรมทหารราบที่1ค่ะท่านประธาน มีข้อความที่น่าสนใจมากๆนะคะอยู่ในบทที่68ขอสไลด์ที่2ค่ะ เป็นข้อมูลเดียวนะคะที่จะหาได้เกี่ยวกับบ้านพักลึกลับหลังนี้หนังสือเล่มนี้เขียนตีพิมพ์เมื่อเดือนเมษายนปี 55 นะคะก่อนที่จะมีการทำรัฐประหารเกือบ2 ปีค่ะ เนื้อหานะคะดิฉันขออนุญาตอ่านนิดนึงในบทที่ 68 พลเอกประยุทธ์เดินหน้าสร้างบ้านพักหลังใหม่ในเนื้อที่เกือบ2 ไร่แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการสร้างคฤหาสน์หลังใหญ่ที่จะเป็นทั้งบ้านพักห้องประชุมลับห้องประชุมใหญ่ห้องสังสรรค์นะคะ ห้องจัดเลี้ยงวอลลุ่มและเซฟเฮาส์ที่พร้อมสรรพและทันสมัย พลเอกประยุทธ์ต้องการพื้นที่ของพลเอกชัยสิทธิ์ที่ยึดครองอยู่ราว1 ไร่ติดกันคืนเพื่อที่จะทลายรั้วออกและทุบบ้านทิ้งเพื่อจะสร้างบ้านของตัวเองใหม่ให้เต็มพื้นที่ทั้ง3 ไร่ริมบึงค่ะ ข้อความต่อมาในหนังสือเล่มเดียวกันชื่อหนังสือลับลวงพลางนะคะของคุณวาสนานานุ่วม เขียนว่าที่ผ่านมา3 ป.ได้ใช้บ้านพักหลวงแห่งนี้เป็นที่ประชุมทางการเมืองมาตลอด ค่ายทหารเป็นที่ซ่องสุมทางการเมืองเหรอคะท่านประธาน เป็นที่ประชุมมาตลอดในประชุมลับมาตลอดในช่วงที่มีวิกฤตบ้านหลังนี้วัดระยะก่อนก่อสร้างว่า M79 ยิงไม่ถึงค่ะ คนที่รู้ตัวว่าทำอะไรนะก็ต้องกลัวตายดิฉันเข้าใจค่ะ บ้านนี้เรียกว่าบ้านเลขที่702หรือจะเรียกว่า เซฟเฮาส์702ก็ได้ เซฟเฮาส์702นี้จะเป็นสถานที่ให้กำเนิดและตัดสินชะตาบ้านเมืองอีกครั้งก็เป็นได้ คุณวาสนาเขียนทิ้งท้ายไว้เช่นนี้นะคะ ถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องมีคำถามแล้วนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลคฤหาสน์หลังนี้จะเป็นเงินประมาณจำนวนเท่าไหร่ ดิฉันขอสไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์อันนี้นะคะเป็นรายการชำระค่าไฟฟ้าของบ้านของภรรยาคนที่1นะคะของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ บ้านนี้นะคะแจ้งเอาไว้กับปปช.ในปี57นะคะคือบ้านเลขที่14ซอยร่วมมิตรนะคะ ดิฉันให้ดูเพื่อที่จะให้เปรียบเทียบเท่านั้นว่าบ้านหลังนี้อยู่ในซอยแคบเข้าไปแล้วไม่มีที่จอดไม่มีที่กลับรถนะคะกลับรถไม่สะดวกท่านไม่ได้อยู่มาเป็น10 ปีแล้วนับตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.ค่ะ แต่ยังมีรายการค่าไฟนะคะดูค่ะค่าไฟเดือนละ1,000 กว่าบาททุกเดือนดิฉันเอามาให้ดูเฉยๆนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าหมดคำถามนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้านคฤหาสน์ริมน้ำเต็มพื้นที่3 ไร่หลังจากที่ทุบบ้านของพลเอกชัยสิทธิ์ทิ้งแล้วเราจะต้องใช้ภาษีอากรในการบำรุงบำเรอบ้านหลังนั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่กฎหมายปปช.กำหนดให้รับทรัพย์สินได้ไม่เกิน 3,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีคำถามแล้วนะคะ ดิฉันอยากจะถามคำถามง่ายๆนะคะสองคำถามแรกต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะคำถามแรกของดิฉันนะคะ ท่านจำบ้านเลขที่ตัวเองได้ไหมคะ เด็กประถมนะคะยังสามารถตอบคุณครูได้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ดิฉันถามว่าความสับสนพวกนี้ท่านจำบ้านเลขที่ตัวเองได้หรือเปล่าคะ และคำถามต่อไปนะคะ บ้านหลังนี้นะคะคฤหาสน์หลังนี้ที่สร้างขึ้นใหม่ ล้วนสร้างจากเงินภาษีอากรของเราทั้งนั้นของประชาชนผู้ยากไร้ทั้งนั้นนะคะอิฐทุกก้อนกระเบื้องทุกแผ่นนะเป็นเงินจากภาษีอากรของประชาชนถ้าสร้างจากบ้านถ้าสร้างจากเงินส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองดิฉันจะไม่มีคำถามค่ะดิฉันขอให้ท่านวันนี้ดิฉันมาตรวจสอบท่านนะคะดิฉันขอให้ท่านเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาค่าน้ำค่าไฟของท่านให้ที่ประชุมแห่งนี้ฟังด้วยค่ะ นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งหลายๆท่านที่ดิฉันเห็นนะคะ ไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตหรูหราแล้วก็อยู่หลบซ่อนอยู่ในค่ายทหารเช่นนี้นะคะ ผู้นำบางคนเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าแต่ท่านเปลี่ยนสนามการค้าในเมืองหลวงเป็นตะเข็บชายแดนด้วยการนำลวดหนามด้วยการนำยุทโธปกรณ์และเอาตชด.เข้ามาไว้ในเมืองหลวงนะคะ จนกระทั่งมีการ เล็ดลอดให้โควิด -19 เข้ามาทางเมืองหลวงก่อปัญหาอย่างนี้ก็เพราะว่าเอาตำรวจชายแดนเข้ามาในกรุงเทพทั้งหมดใช่ไหมคะ ดิฉันยังแอบได้ยินมาด้วยนะคะท่านประธานว่าบ้านหลังนี้ยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็มีชั้นจอดรถใต้ดินด้วยค่ะ คนจะรักนะคะไม่ต้องอยู่บ้านหลังใหญ่โตเขาก็รักนะคะ คนจะรักอยู่บ้านเพื่อนในซอยเล็กๆในซอยหมอเหลงเขาก็รักได้ใช่ไหมคะ ท่านประธานคะดิฉันเคยเห็นสื่อมวลชนได้ตั้งฉายาให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อปี 62 ที่ผ่านมาว่า เป็นอีเหนาเมาหมัดดิฉันนึกสภาพที่ท่านกลางคืนก็แอบกลับไปอยู่ในกองทัพนะคะในรั้วกองทัพเช้าก็โผล่ออกมาเย็นก็โผล่เข้าไปไม่เคยอยู่ในเผชิญหน้ากับโลกของความเป็นจริงภายนอกนะคะอยู่กับบรรยากาศที่เขาสร้างมาหลอกลวงท่านนะคะ ดิฉันอยากจะตั้งฉายาให้ท่านใหม่ท่านเป็นนายกเต่าค่ะไม่ใช่นายกอีเหนาแต่ท่านเป็นเต่าเต่าที่คอยหดหัวอยู่ในกระดองค่ะในเรื่องปริศนาเกี่ยวกับบ้านแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะต้องโมโหลานนี่นะคะดิฉันจะต้องคอยนิดหนึ่งคอยให้เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการปปช.ในการที่จะตรวจสอบต่อไปนะคะดิฉัน อยากจะบอกว่าคุณสมบัติที่ดีเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะผู้นำที่ดีผู้นำคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดจะต้องตามมาด้วยความรับผิดชอบสูงสุดด้วยโดยเฉพาะจะต้องมีจริยธรรมมีคุณธรรมนะคะเป็นที่ประจักษ์ค่ะจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้และตรวจสอบง่ายนะคะซึ่งคุณสมบัติของผู้นำที่ดีทั้งหมดนี้ไม่ได้มีอยู่ในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยค่ะ มาถึงข้อกล่าวหาถัดไปนะคะข้อกล่าวหานี้ดิฉันมีใบเสร็จค่ะท่านประธานข้อหานี้นะคะคือข้อหาผิดกฎหมายปปช.ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ข้อความที่สไลด์นี้นะคะท่านประธานเป็นข้อความที่คัดมาจากคำให้การของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่ผ่านมานะคะมีลายเซ็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ด้วยนะคะ เป็นการยื่นให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญดิฉันขออนุญาตอ่านนะคะ จะเห็นได้ว่าข้าพเจ้ามิได้กระทำการที่ถือเป็นการขัดกันของผลประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา186วรรค1ประกอบมาตรา184วงเล็บ3เพราะการที่ข้าพเจ้าได้รับประโยชน์ใดๆจากหน่วยราชการเป็นไปตามที่หน่วยงานหรือกองทัพบกได้ปฏิบัติต่อบุคคลอื่นๆที่มีสถานภาพและมีคุณสมบัติเดียวกันในธุรกิจการงานปกติ ดิฉันจะถือว่า ข้อความนี้เป็นคำสารภาพนะคะ ที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้สารภาพกับศาลรัฐธรรมนูญว่าท่านได้รับผลประโยชน์อื่นใดจากกองทัพบกจริงหลังจากที่ท่านเกษียณมาแล้วท่านไม่ได้รับเงินเดือนจากกองทัพบกอีกต่อไปแต่ท่านเป็นข้าราชการการเมืองเหมือนพวกเราทุกคนในสภาแห่งนี้ได้รับเงินจากท่านได้รับเงินในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรีค่ะ จากคำรับสารภาพนี้นะคะคำรับสารภาพที่ว่าเป็นผู้ได้รับ เงินประโยชน์จาก กองทัพเกิน 3,000 ทุกเดือนทุกเดือนมาเป็นเวลา 76 เดือนแล้วนะคะคำสารภาพนี้นำไปสู่อะไรคะคำสารภาพนี้ได้นำไปสู่คดีอาญา2คดีค่ะคือ 1. โทษตามกฎหมายปปชนะคะ 2. โทษหนีภาษีตามประมวลกฎหมายรัษฎากรอีกข้อหนึ่งค่ะการเผลอเซ็นรับสารภาพโดยไม่ได้ตั้งใจของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดมาจากความประมาทนะคะทำให้ท่านตายน้ำตื้นค่ะในกรณีนี้การที่เป็นรัฐบาลเถื่อนในช่วงที่ยึดอำนาจคสช.เป็นเวลาหลายปีทำให้ท่านพ้นจากการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้นและทำให้เกิดความประมาทเลินเล่อจนกระทั่งมาเซ็นยอมรับเผลอเซ็นยอมรับคำสารภาพนะคะต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นใบเสร็จที่ดีที่สุดไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นยกเว้นท่านจะบอกว่าท่านให้การเท็จต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งการให้ ความเท็จคือการให้การเท็จต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ท่านก็จะต้องโดนความผิดตามปวิอาญามาตรา 177 ด้วยตอนนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเลือกเอาระหว่างจะบอกว่าให้การเท็จต่อศาลรัฐธรรมนูญไปหรือว่าจะต้องมารับโทษตามกฎหมายอาญากฎหมายปปช.และกฎหมายประมวลรัษฎากรเรื่องเกี่ยวกับการเสียภาษีค่ะ ยังไม่มีใครเคยเห็นพงด90ตั้งแต่ปี 57 จนถึงปี 63 ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยดิฉันขอท้าท่านให้นำมาแสดงกับที่ประชุมแห่งนี้ท่านทำผิดฐานหนีภาษีตามกฎหมายประมวลรัษฎากรมีโทษจำคุก มีโทษตามมาตรา 37 ทวินะคะ มีโทษจำคุกพร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านจะเป็นผู้นำคนสุดท้ายที่ชื่อประยุทธ์ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ ท่านเข้ามาไม่มีพ่อแม่ที่ไหนตั้งชื่อลูกว่าชื่อประยุทธ์เลย